รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กซนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตาฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
สวัสดีค่ะ สมัยนี้หนังตะลุงอีสานหาดูได้ยากแล้วนะคะ แต่ว่าที่บ้านดงบังถือเป็นดงแห่งหนังตะลุง เด็กๆบ้านดงบังจังหวัดมหาสารคามเขาก็เลยจะสืบทอด เขาเอาเรื่องสังสินชัยภาพฝาผนังจากวัดมาโลดแล่นเป็นหนังตะลุง เด็กๆต้องฝึกฝนตนเองอย่างไร ต้องติดตามค่ะ
คำแพงนี่คำแพงนาคคือกันคำแพงเมืองนาคเมืองบาดาลนะครับเมืองนี้บ่ได้เป็นเมืองคนยุคพื้นยุคพื้นเละพื้นแผ่นบาดาล
ทุ่งแสงตะวัน
มันมือว่าจะเขียนสากใดเป็นสากใดเสียจะวาดรูปใดก็วาดเลยสินะ
ทุ่งแสงตะวัน
สนับสนุนโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก
มาเข้าแถวกันหมดนี่ หันหน้าไปทางโบสถ์ มาพี่ อันนั้นมันเป็น มันเป็นนิทานมันเป็นเรื่องไอ้ ทำกรรมดีได้ดีทำกรรมชั่วได้ชั่วนะครับบานที่บรรยายมา
ฮูบแต้ม จิตรกรรมฝาผนังที่โบสถ์วัดโพธารามบ้านดงบัง
ไอ้บ้านนี่บ้านน้อยๆเป็นเมืองของพญา
เป็นดังบันทึกประวัติศาสตร์
นี่บันไดขึ้นอยู่นี่เป็นเมืองพญากุศลาชเมืองเป่งจาน
บอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตชาวบ้าน พุทธประวัติ และนิทานพื้นบ้านเรื่อง
พญากุศลาช
สังสินชัย
ยกมือข้ามแถวทะเล
มานานเกือบ 100 ปีแล้ว
นางจันท่านางรุ่นสองนางกันกำลังไห้ พอพระเทวไลลงมาโปรดเนี่ยมาเทศให้ฟังในพวกสัตว์นรกนี่
วันนี้พ่อครูบุญลี นายหนังประโมไทยคณะสอสำลี
ก็จะเย็น ไฟนรกก็จะบ่ฮ้อนก็จะฉากนี่นะมันเป็น
หยุดเกี่ยวข้าว 1วัน
ฉากของพระมาลัยลงมาโปรดสัตว์นรกกลับไปบ้านเนี่ยไปบอกญาติที่โกโหติกาผู้ขาแล้วเด้อให้ทำบุญทำบุญทำทานกัน
เพราะมีนัด มาทบทวนนิทานเรื่องสินชัยให้กับลูกหลานเพชรอีสาน หนังประโมไทยรุ่นใหม่
มีแต่สัตว์นรกทำกรรมดีได้ดีทำกรรมชั่วได้ชั่วนะครับบ้านที่บรรยายมาแล้วไอ้บ้านนี่บ้านน้อยๆเป็นเมืองของพญากุศลาชนี่บันไดขึ้นอยู่นี่เป็นเมืองพญากุศลาชเมืองเปงจาน
ก่อนการแสดงจริงที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วัน
พญากุศลาชก็ยกมือข้ามแถวทะเลอยู่นั่นนางจันท่านางรุ่นสองนางกันกำลังไห้ กำลังเช็ดน้ำตากำลังไห้บอกว่าพวกเจ้านี่เป็นคนบ่ดับบ่ดีเป็นคนกะลีบ้านกะลีเมือง ต้องหนีจากบ้านจากเมืองไปเข้าโคกเข้าป่าไป อุ้มลูกสิเดินทางออกจากบ้านมีสีโหราชมีสังแล้วก็มีสินไส้สามเท่า
สินชัยเป็นนิทานพื้นบ้านที่แพร่หลายในกลุ่มคนอีสานและลาว เล่าถึงชีวิตระหกระเหินและการผจญภัยของพระเอกสินชัย
หนังสือเขาเขียนเลย
เรื่องยาวเล่า 3 วันก็คงไม่จบ
คือว่าเลวนี่หมายถึงว่า สู้กัน
แต่ชาวคณะเพชรอีสาน
ตีกันแล้ว
โรงเรียนดงบังพิสัยนวการนุสรณ์
ท้าวสินชัยเลว กับ หลักแร่
เลือกเอาช่วงที่สนุกตื่นเต้นที่สุดมาแสดงค่ะ
ไอ้นี่ย่านตายเลยมัน ขึ้นไปหันไม่โลกมันจะเป็นต้นมักกะลีผล
นั่นก็คือตอนที่สินชัย เดินทางไปรับตัวพระเจ้าอาสุมนทากลับบ้านกลับเมือง
นะครับ พอเจอนางยักษ์ที่นี่แล้วมันจะไปพ่อดานดอกนาลี
ต้องเดินทาง ต่อสู้กับยักษ์มาร
แต่ภาษากลางเขาว่ามักกะลีผล
ฝ่าอันตรายถึง
แต่ภาษาอีสานเขาว่าต้นดอกนาลี
6 ย่านน้ำ 9 ด่านมหาภัย
สาว อันนั้นกุมพันหลักเอานางสุมทาตอนที่นางส้มสวนบ่ยอมแล้วอุ้มไปเลยบังคับ บอกไปต้องตายไม่ไปต้องตาย อุ้มอย่างเดียวกุมพันเขาจะเขียนไว้เฉพาะแบบเขียนซื่อๆนี่ไหม มันมือว่าจะเขียนสากใดเป็นสากใดเสียจะวาดรูปใดก็วาดเลยสินะมันจะว่าเป็นเรื่อง มันจะเป็นเรื่องในศิลป์ไทยแหละแต่ว่ามันถึงจะว่าเป็นสากปฏิปต่อคือลำพระเวทเด้เบิ่งบ่ละลูก สินชัยได้นั่นแฝงสอนนั่นสิงห์ราชตัวหารนี่สามารถลอยน้ำได้คือกันลอยเป็นแปลงเป็นกายเป็นเรือหรือว่าเป็นสิงโหก็ได้
ตาดูหูฟังจดจำตัวละครที่ตัวเองเชิดและพากย์เพื่อการแสดงที่สมจริงแบบมืออาชีพค่ะ
ตามที่จริงแล้วด้านนี้กับด้านนี้ด้านเดียวกัน สินชัยมาพอสร้างนี่ก็เลยว่านี่แหละตอนที่พวกเจ้าเล่นหนังเนี่ยว่าไปวัดสู่กับสร้างก็เลยยิ่งถึกสร้าง ยิ่งถึกสร้างสร้างก็เลยยอมทรงทีทรงสร้างไหมลูก ทรงทีทรงสร้างนี่ขึ้นสร้างบ่สินชัยขึ้นแน่ขึ้นแล้วนะ มาพอสิพาไปทรงทีทรงสร้างแม่นบ่คือเขาเล่นบ่หลังจากนั้นสินชัยมากมาพอดานกันดานบันก็สู้กันกับกันดานอีกกันดานก็ยอมแพ้คือกันสินชัยเลวกับยักษ์แลน ตัวหนังสือเขาเขียนไว้พอสู้กับยักษ์แล้วก็มาพ่อยังลูก ยักษ์กินีครับ สินชัยเลยว่าผู้ซาแท้ของเจ้าแล้วแม่เจ้าสิปลอมกายเป็นสาวจีจุ่มจอกะบ่เสียเพราะว่าเจ้านี่เป็นยักษ์สินชัยแค่หู้แล้วแกก็เลยเหาะเหินเดินอากาศฟอมไปยืนอยู่ทั้งศาลาของนางยักษ์กินียอดซ้อฟ้าบนเลยเอิ้นดาบอกกินีเอ้ยเจ้าน่ะเป็นคนหายปาปังคนบาปเจ้าบ่ต้องมาล่วงล่อให้ข่อยสงเสียดอกอันนี้ก็ดอกนาลีผลคือกันมักกะลีผลคือกันสินชัยชมมักกะลีผล พญาท่านนี่โอบไปส้มมักกะลีผลบานี้เท้าสินชัยมาพ่อก็เลย นาลีนี่มันบ่มีผู้ใดแปลงปลูกด้านทั้งแท่งเนี่ยพญายักษ์กุมพันธ์นำสมุนเอกพวกงูช่วงพวกสร้างพวกเสียพวกยักษ์สียักษ์สายักษ์กันดานไปเลี้ยวเอานางสุมันทาขึ้นมาเลี้ยวกับตัวว่าได้ดอกเพราะว่าสีโหกลับมาน่ะสีโหมาซอยน้องแล้วห้องหูแตกตายหมดเลย นี่เป็นด่านงูช่วง มันที่อยู่เขาพระเจกูดนี่แหละมันที่เกี่ยวอยู่
ระหว่างเดินทางฝ่าด่านนานา ก็มีเรื่องรักระหว่างรบมาแทรกให้ชื่นใจค่ะ นางเอกของสินชัยเป็นเทพกินรี ชื่อนางเจียงเงินเจียงคำ
ยักษ์ตัวนี้มันจะกินสุดตายได้ยังเอินได้อยู่นี่
น้องแมว เด็กหญิงภารตีพานตุ้มเหลา เป็นคนเชิดและพากเสียงค่ะ
นั่นแหละเมืองมั่นของเรา นะครับ
พ่อค่ะ แล้วฉากเกียงเงินเกียงคำมันมีหม่องใดอีกบ่ค่ะ
บ่มีสองสามีสาหนึ่งนั่นสาหนึ่งเท่านั้นแหละลูก
อันสูงสูงสุดๆแม่นอิหยังอันค่ะ
อันนั้นเป็นเขาก่อตอนกุมพันตายแล้วเขาเลยก่อปราสาท
บัวลอยยอดปราสาท
บาดีนางนี่ก็เลยเขาต่อว่ากันมาแล้วพอสั่งว่าบ่ให้เว้ากับพ่อสอนนอนไส้บ่ให้เกี่ยวพระราศีกับเมียมนุษย์
นิทานเรื่องสินชัย อยู่บนผนังโบสถ์ด้านทิศใต้เพียงด้านเดียว ภาพสั้นแต่เรื่องยาวค่ะ
เป็นยังจังไปเว้า ก็เลยขึ้นสวรรค์บ่ได้
ใครเป็นใครในเรื่องสินชัยเล่นตอนไหน
หมด ก็อยู่ในอ่านล่ะในป่าแต่ว่าปรากฏเรื่องนี้บ่ฮู้จัก
จำกันเอาเองนะคะ
คนวาดนะคะหมองใดว่างนะคะ เขาก็จะวาดลงเลยเขาแบบบ่จำเป็นต้องเรียงลำดับนะคะ ก็คือเขาแบบมีจินตนาการว่าหมองนี้เป็นตะวาดสร้างได้นะคะหมองนี้ใหญ่พอที่สิวาดปราสาทนะคะ หมองนี้พอที่สิวาดโขดหินต้นไม้แล้วก็ยักษ์หลายๆตัวได้นะคะ แต่กี้หนูก็บ่ฮู้ดอกค่ะว่าอยู่นี่มีรูปแต้มเพราะว่าหนูก็อยู่แต่บ้านนะคะ พอได้การแนะนำจากคนอื่นก็ มาเบิ่งหลายเที่ยอยู่ค่ะ มันแบบมันสีสดใสทั้งทุกทางเลยค่ะ แต่ว่าทางนั้นอาจสิจางแน่นี่ในทางเรื่องสินไซนะคะมันอาจจะลอกบ้างนะคะ มันน่าสนใจดีค่ะ หนูอยากจะตัดหนังไอ้ตัวของเจ้าของใหม่นะคะ ก็คือเจียงเงิน ก็คือหนามันยาวมันพี่ยอดทวงมันเหมือนกระเทยนะคะ ก็ต้องตัดไม้แล้วก็ดอกไม้มันก็บ่สวยนะคะการมันบ่ทอกัน
ตัวละครทุกตัวมาจากภาพฝาผนังทั้งสิ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวพระเอก นางเอก ยักษ์ สัตว์ต่างๆ เด็กๆ ลอกลายเอาไปตัดเป็นตัวหนัง ให้ออกมาโลดแล่นบนจอด้วยตัวเองทุกตัวค่ะ จะแก้ไขปรับปรุงตัวละครแบบไหนอย่างไร ตัวหนังจะออกมาโลดแล่นบนจอได้ทันการหรือไม่ อีกสักครู่มาให้กำลังใจเด็กๆกันนะคะ
อันนี้หนังบางค่ะ อันนี้ก็หนังหนาค่ะ บ่มีผลอหย่างต่อการเชิดแต่ว่าย้ำตันนี่ค่ะ แค่มันตัดยาก
วีโก้ Prerunner ใหม่ เทคโนโลยีเหนือระดับเพื่อความคุ้มค่าของวันนี้และวันหน้า
ฮูปแต้มฝาผนังวัดบ้านดงบัง วาดโดยช่างแต้มชาวดงบัง ชื่อจานซาลาย และช่างสิงห์วงวาด ชาวพยัคฆภูมิพิสัย วาดไว้เป็นตอนๆ แต่ละตอนขั้นด้วยภาพภูเขาแม่น้ำหรือต้นไม้ ใช้สีโทนเย็น เช่นเขียว คราม น้ำเงิน น้ำตาล เป็นสีฝุ่นจากธรรมชาติทั้งสิ้นค่ะ น่าทึ่งมากเวลาผ่านไปเกือบ100 ปี บางส่วนซีดจางลางเลือน แต่ก็มองเห็นความสดใสของสีสัน ดูแล้วสบายตา เด็กๆวาดรูปไหนกันบ้าง มาดูทางนี้ค่ะ
ว่าเจียงเงินค่ะ อยู่ ใกล้ๆแม่น้ำค่ะ ที่เว้ากันกับสินไซอยู่ค่ะ แต่ว่าสิตัดเอาไอ้ตรงที่มันเป็นหม่องกินนารีออกนะคะ เพราะว่ามันในเรื่องมันต้องใส่ สิ้นผ้าถุงยาวนะคะคือพี่ท็อป รับบทเป็นพระเอกนะคะ สินไซ ก็ต้องตัดเป็นหุ่นของเจ้าของเองอย่างซี้นะคะออบแสดงเป็นน้อยหัวหนาม พี่นนท์แสดงเป็นสีโหราชนะ ไอ้โทนี่แสดงเป็นยาการดาน ที่มาแสดงเป็นกุมพันธ์สร้างแล้วก็หา นะคะ แล้วก็พี่เก๋แสดงเป็นเกียงคำซึ่งคู่กับเกียงเงินโตที่แมวเล่นนะคะ แล้วก็พี่เอแสดงเป็นพ่อพระอินทร์ พี่เจนแสดงเป็นสุมนทาแล้วก็ พี่การแสดงเป็น ยักขินีนะคะ
ลอกลายตัวละครเพิ่มบางส่วน บางฉากก็ต้องทำใหม่ สินชัยปราบมารฉบับเพชรอีสานจะได้มีสีสันขึ้นค่ะ
พี่ท็อปต้องวาดฉากค่ะ เพื่อไปตัด เฮ็ดฉากกุมพันธุ์ใหม่นะคืออยากมันหัวโลนนะคะ มันคือหมาพุดเดิ้ลที่มันบ่มีหู
ก็ดีใจหลายมีความภูมิใจ ที่ พ่อที่มีคนสืบทอดไว้นะครับเพราะว่าพ่อเฒ่าไปแล้วแก่ไปเรื่อยๆอายุก็มาก เด็กๆเขาเรียนรู้แล้วจังซี่ก็ดีใจนะครับก็คิดว่าคงจะดีขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นนิทานโบราณอย่างแน่นอนแล้วก็ บ่ได้ไปเอาอื่นมาเพราะว่าเอากับผาผนัง ไปให้มันโยกย้ายมีชีวิตชีวายังช้างที่ก็เดินได้ ยักษ์จะสิสามารถต่อสู้กับสินชัยได้ ถ้าอยู่ในผาผนังนี่ตาบใดก็เดินบ่ได้ โยกย้ายบ่ได้นะครับผมก็เลยมาคิดข้อนี้ว่าถ้าเอาออกไปโยกย้ายได้เอาไปแสดงคนดูได้ก็น่าสิดีขึ้นนะครับ ก็คงได้รับความนิยมขึ้นเรื่อยๆนะ
ระบายสีแบบร่างเรียบร้อยแล้ว กลับมาแกะตัวหนังที่โรงเรียน มีพ่อครูโป้งเป้ง ศิลปินเอกคณะมีชัยหนังตะลุงมาช่วยเด็กๆค่ะ
นี่เป็นรูปภาพที่เขาทาบแล้ว บัดนี้เห็นความบกพร่องของตัวนี้อยู่จุดใด เช่นจังสบายนี่มันสิน้อยเกินไป เขาก็มาขยายสบายออกอีก
มันหนาค่ะ ถ้าเกิดจะให้หนังบางนะคะกับ ใส่หนัง งัวนี่ค่ะ ลูกสามแล้วจังค่อยมันจังค่อยสิบางดีค่ะ ถ้าเกิดมันหนังบางมันสิใส่สามารถใส่กรรไกรตัดได้นะคะ ถ้าเกิดมันหนังหนาต้องใส่เวลาโดนแน่นะคะ อันนี้หนังบางค่ะ อันนี้ก็หนังหนาค่ะ อาจสิใหญ่กว่าน้อยเดียวนึงค่ะบ่มีผลอหย่างต่อการเชิดแต่ว่ายามตัดนี่ค่ะแค่มันตัดยากเขาเชิดโตหุ่นไปแล้วมันมีข้อบกพร่องเขาก็ต้องมาแก้ไขคือเก่านะคะคือหม่องคางมันนะคะมันยาวแล้วก็ปากใหญ่ล่ะค่ะ แล้วก็มันสิแบบ สะโพกมันนี่สิใหญ่เกินไป ให้แบบมันเหมือนงอโตคักโพดไหมค่ะย่อโตลงคักโพดแล้วก็ก้านดอกนะคะมันสิบ่ซ้ำกัน
แก้ไขรูปร่างนางเจียงเงินเสร็จเมื่อไหร่ก็คงงดงามสมเป็นนางเอกเสียที แต่เจียงเงินตัวนี้หนังหนาไปหน่อยค่ะ ทำคนเดียวคงเสร็จไม่ทันแสดงแน่ๆต้องขอตัวช่วย ส่วนศาลายักษ์กุมพันของพี่ท็อปกำลังเร่งมือเหมือนกันค่ะ
สืบสานสร้างทำตำนานหนังตะลุงอีสานเขาเรียกกันบักตือ ลมหายใจนี้ส่งต่อยาวนานสร้างความสำราญคนชอบกันอึ่งอือ พวกเราไม่เคยคิดอยากวางมือจากหนังบักตือแม้ไม่โกอินเตอร์เด้อนางเด้อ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 นางเด้อเด้อนางเด้อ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 นางเด้อ เพชรอีสานมาแล้วมาแล้วเด้อพี่น้องอยู่ไสก็ต้องส่วนออกมาเบิง เบิงให้ม่วน และให้ม่วนซื่นกันทั่วหน้าส่วนกันออกมาหาความสำราญจากภาพฟ้าผนังวิจิตรถูกเนรมิตให้มีชีวิตชีวา ลมหายใจหนังตะลุงอีสานอยู่ในมือทุกท่านช่วยกันเถิดนา เจียระไนให้เพชรเม็ดนี้งามตาโลดแล่นลีลาส่องประกายชายเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนาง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 เด้อเด้อเด้อนางเด้อ
ตัวหนังเสร็จแล้ว สินชัย สังทอง ศรีโหราช กุมพัน กันดาน งูสวง ยักขินี และเจียงเงินเจียงคำ พร้อมออกแสดงสืบสานตำนานหนังประโมไทย ในคืนพรุ่งนี้ ภารกิจชาวคณะเพชรอีสานยังไม่เสร็จสิ้น สัปดาห์หน้าโปรดติดตามหนังตะลุงอีสานตอน สินชัยปราบมารให้ได้นะคะ น่าตื่นเต้นและต้องไปลุ้นกันว่าฝีมือการแสดงหนังตะลุงของเด็กๆเป็นอย่างไร พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สมนุษย์น้อยๆสมกาวโวหารประจานคำคมอวดสามเหากับยักษ์ใหญ่โตยังกูแท้
พอมาแล้วเท่านั้นมิทันช้ากระโดดเข้าโจมตีให้มึงมวยมรณา ต่างคนแล้วก็ต่างตี